ผมกดรอแล้วผมกดรีรอแล้วนะ ต้องได้ต้องได้นี่ไงได้แล้ว สวัสดีท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมการ TLL และนี่คือรายการลูกชิ้นลวกไลฟ์สไตล์ครับแล้ววันนี้นะฮะที่มาเปิดบล็อกใส่แว่นเนี่ยมันคือตอนเนี้ยเนี่ยผมอยู่ตรงที่นอนนี่คือสตูดิโอที่แบบ ชั่วคราวของผมผมจะรีวิวที่หลังมันอาจจะรกๆหน่อยเพราะว่าตอนนี้ผมมาอยู่ต่างจังหวัดครับปกติเนี่ยผมอยู่กรุงเทพใช่ไหมแต่นี่ผมกลับมาบ้านที่ต่างจังหวัดนะฮะแล้วผมก็เลยทำอันนี้ขึ้นมาเพื่อไว้ตัดต่ออะไรเงี้ยแต่อันนั้นไม่ใช่ point หลักของวันนี้ครับ คือวันนี้มีคนแชร์เยอะมากเลยเกี่ยวกับ FlashSale ของ Shopee ซึ่งที่มันจะเซลล์ก็คือเป็น NintendoSwitch ใน เขาเรียกว่าเป็นแบบ Animal Crossing Edition คืออันนี้ผมให้ดูรูป นี่เห็นปะ เดี๋ยวผมแปะรูปโพสให้ดู แต่ประเด็นหลักคือ มันมีแค่10เครื่องครับและ10เครื่องเนี้ย มันเปิด FlashSale ตอนเที่ยงคืนของวันที่15ตอนนี้นะครับเป็นเวลา 5:37 ของวันที่14นี่ ดังนั้น ผมคิดว่าผมจะพยายามเป็นหนึ่งในคนที่รับ FlashSale เป็น1 ใน 10ของคนที่รับ FlashSale ให้ได้ ตอนเนี้ยผมตั้งเวลาอย่างที่ผมบอกตอนนี้เนี่ย23:37ใช่ปะเวลาของโทรศัพท์ผมกับเวลาของคอมตรงกันนะครับผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้นะฮะนี่ผมจริงจังมาก <laughs> ผมอุตส่าห์เขาดาวเพื่อรอการ FlashSale Switch ครั้งนี้เลยนะผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้ครับนี่ครับ 5:58 ครับ เราจะมา FlashSale พร้อมกันผมไม่รู้ว่าผมจะได้หรือเปล่านะผมจะพยายามจองเครื่อง2เครื่องผมเอาตอนนี้ผมเตรียมตังค์ไว้แล้วมันแค่ลดเหลือแค่เครื่องละ15 บาทดังนั้นถ้าคุณไม่รีบเนี่ยชิบหายแน่นอนครับผมเชื่อว่ามันคงแบบมีคนเอาบอทมากดอ่ะ15 บาทนะมึง15 บาทนะ ซึ่งถ้าผมดูเครดิตนะ ไม่มี <laughs> ทำไมไม่มีเครดิตวะเปลี่ยนแล้วไงดูในร้านดูในร้าน เฮ้ยมีพวกอนิเมะอะไร เฮ้ยนี่ เชื่อถือได้ครับเชื่อถือได้ ดังนั้น ผมมั่นใจว่า ร้านนี้เชื่อถือได้ครับงั้นเราจะมาเป็นผู้ลุ้นกันว่ากูจะได้ FlashSale หรือไม่ โอเคเดี๋ยวนาฬิกาดังแล้วมาดูกัน ซื้อตั๋วเครื่องบินเที่ยวสุดท้ายอยากบินขึ้นไป อยากไปอยู่บนฟ้าให้ไกลแสนไกล ถ้าไม่ต้องการเธอ คงดีใช่ไหม ตื่นมาพรุ่งนี้เหลือแต่ฉัน คงไม่เป็นไร การได้พบได้เจอผู้คนใหม่ๆมันคงทำให้ฉันลืมเธอไป อาพูดแค่นี้เธอคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม ฝากหัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์ เพื่อว่าใครเห็นเขาจะได้ไม่คิดไปไกล ก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกัน ก็ไม่เคยชอบเวลาใครเมื่อใกล้เธอ เธอต้องเสียเธอไป ก็ได้ละทาง แต่หัวใจไม่เคยได้ตอบ ว่าที่เรามีกันเมื่อก่อน คือฉันรักเธออยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู้ หัวใจยังแปลไม่ออก แค่รู้ ยิ่งแบบปล่อยฉันคิดฉันคิดฉันคิดไม่ค่อยออก ยิ่งฉันคิดฉันคิดฉันคิดฉันยิ่งท้อ แต่ยิ่งฉันคิดฉันยิ่งวนยิ่งเจอกำแพงยิ่งวิ่งชนยิ่งฉันมาทำตัวเองให้นิ่งฉันยิ่งหล่น ยิ่งคิดยิ่งคิดยิ่งคิดไม่ค่อยออก อันนี้ก็58แล้วนะครับ นี่ ผมปิดนาฬิกาปลุกแป๊บนึง เรียบร้อย เราจะมาเขาดาวกันเขาดาวน่ะรู้จักไหมเขาดาว ผมจะเปิดนาฬิกาไว้จอนี้ แล้วผมจะเปิดอันนี้ไว้จอนี้ อันนี้กันผมมีลิงก์สำรองอยู่ตรงนี้นะฮะเพื่อว่าถ้าอันนี้มันแฮงก์เมื่อไหร่ผมจะได้มาอันนี้ได้ เดี๋ยวเอาเวลาไว้ตรงนี้ ผมต้องกดซื้อให้ทันเว้ย54 55 56 57 58 4 59 60อุ้ยชิแม่งลุ้นมากอ้าวชิต กินน้ำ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 โอ๊ยขวดน้ำร่วงขวดน้ำร่วง กินน้ำลุ้นกินน้ำ ถ้ากูรู้ว่าใครเอาบอทกดนะกูจะไปฆ่ามันถึงบ้านเลยเปรตเลย ผมก็รอแล้วผมกดรีรอแล้วนะ ต้องได้ต้องได้นี่ไงได้แล้ว What the fuck อะไรเนี่ย ไม่ใช่แล้วมึงบอทซื้ออะไรอย่างเงี้ย หมด อะไรครับเนี่ย บอทกดอย่างนั้นเหรอ อะไรเนี่ย ไม่ ฮัลโหล แกคือคนที่กดซื้อ Nintendo Switch Animal Crossing Edition ตอนที่ Shopee FlashSale ใช่ไหม ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าแกใช้บอทหรือใช้อะไรซื้อ อ๋อ ใช้บอทใช่ไหม แต่มันก็ทุเรศเกินไปนะ ฉันไม่รู้หรอกว่าแกเป็นใคร ไม่รู้แกต้องการอะไร ถ้าแกต้องการเงิน ฉันบอกได้เลย ฉันไม่มีเงิน แต่ที่ฉันมีคือฝีมือฉกาจเฉพาะด้าน ฝีมือที่ฉันเรียนรู้จากงานที่ทำมานาน ฝีมือที่ทำให้ฉันเป็นฝันร้ายสำหรับคนอย่างแก ถ้าแกกดยกเลิกคำสั่งซื้อตอนนี้ เดี๋ยวนี้ เราจบกัน ฉันจะไม่หาพวกแก ไม่ตามล่าพวกแก แต่ถ้าแกไม่กดคืนสินค้า ฉันจะตามหาแก และฉันเจอแกแน่ และฉันจะฆ่าแก